สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนกิตติ คนคำนวณ TV นะครับ ก็ เพิ่นผมลงคลิปไปเมื่อ สักชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้วเนาะนะครับ ก็มีคอมเมนต์มาบอกดูผมผอมๆไปนะครับ <laughs> ผอมจริงๆครับ น้ำหนักผมลดไป8กิโลนะครับ ลดไป8กิโลไม่ได้ไดเอทไม่ได้ลดน้ำหนักนะครับนะ <laughs> ผมเป็นโรคกระเพาะครับผม ก่อนหน้านี้ เนี่ยผม เป็นคนกินอาหารรสเผ็ดรสจัดนะครับ เผ็ดก็เผ็ดจัดเค็มก็เค็มจัดหวานก็หวานจัดมากนะครับ ก็ เมื่อ เริ่มมันจริงๆอ่ะผมก็กินอย่างนี้มาตลอดนะครับตั้งแต่จำความได้เนาะ กินอาหารรสจัดชอบมาก ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยก็ไม่แซ่บเนาะถ้าไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บ ก็ แต่ที่เริ่มออกอาการ หลังปีใหม่มาเลยนะปีใหม่ปี63นั่นแหละปีใหม่ผมกลับสารคามกลับบ้านเกิดนะครับก็ไปสังสรรค์ กับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงเนาะกินดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ <laughs> ทุกวันนะครับอาจจะไม่กินเยอะหรอกแต่ก็ดื่มทุกวันแล้วก็ด้วยท้องด้วยกระเพาะลำไส้เรามันน่าจะมีแผลอยู่แล้วแหละ มันมีแผลของมันอยู่แล้วนะครับข้างในเนี่ย แล้วก็กินผมชอบทำน้ำจิ้ม ผมชอบกินพวกซีฟู้ดพวกน้ำจิ้มแจ่วที่มันแซ่บๆนะครับ ใส่พริกเยอะๆไม่เยอะก็ไม่แซ่บแล้วก็ ช่วงปีใหม่ก็กินกันอย่างนั้นนะครับพอกลับมาโคราช ตอนกินก็ไม่เท่าไหร่นะพอกลับมาโคราชหมดหน้าเทศกาล นะครับ ปวดท้องนะครับเหมือนไส้จะขาดเหมือนลำไส้จะทะลุจะขาดออกจากกันเลยนะครับ ก็โอ้โห ก็ไปซื้อยา เข้าคลินิกซื้อยามาทานมากินนะครับก็หายไป ไม่ได้หายดีนะครับแค่หายไม่ปวดเฉยๆก็กลับมากินอาหารพฤติกรรมเดิมๆอีกนะครับก็เลย ผมก็เลย กลับมาเป็นอีกรอบหนึ่งเมื่อเดือนไหนนะเดือนมีนาเดือนมิถุนาเดือนพฤษภามิถุนานี่แหละนะครับพอดีผมรักษาตัวอยู่ประมาณเดือนนึงอะนะครับหลังจาก มกรากุมภา นะครับมีนาก็ช่วงรักษาตัวแต่ผมก็ยังฝืนกินอาหารเผ็ดอยู่นะอาหารรสจัดอยู่ยังชอบ กินหมูกระทะก็โอ้โห น้ำจิ้มแทบซดเอานะครับแทบใช้ช้อนซด <laughs> ทิ้งชิ้นหมูลงในถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็ คนๆแล้วก็กินอย่างนั้นนะครับนะ คนเติมน้ำจิ้มเติมเป็นว่าเล่นเติมจนเหนื่อยนะ ก็ฝืนกินมานะครับมันก็ไม่ได้หาย ก็เพิ่งมา อาการมันเริ่มกำเริบอีกเมื่อเดือนมิถุนายนนี่แหละต้นเดือนมิถุนายนนะครับต้นเดือนมิถุนามากำเริบอีก น่าจะพฤษภามั้งนะครับผมจำระยะเวลาไม่ได้แต่ผม ที่รักษาตัวมาเนี่ยจริงๆจังๆเนี่ยก็เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รวมกับช่วงหลังปีใหม่นะ จริงๆจังๆก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแหละนะครับ ก็ไปซื้อยารักษาแผลในกระเพาะมากิน นะครับ แล้วก็งดอาหารรสจัดตอนนี้ ผมก็เริ่มกลับมากินแล้วแหละปกติแล้ว แต่ไม่ปกตินะแต่ก็จิ้มจิ้มดูบ้างนะครับชิมพอรู้รสนะครับตอนนี้ผมกิน ข้าวต้มใส่เกลือใส่ไข่นะครับอาหารหลักผมนะ แล้วก็ กิน ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดื่มมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ ดื่มประจำไหมก็ไม่ประจำแต่ก็ดื่มเกือบจะทุกวันวันละกระป๋องสองกระป๋องเนาะ ก็ มันไม่หาย มันไม่ได้หายดีนะครับ เราไปฝืนกินผมก็เลย มันเลยกำเริบอีกนะครับก็เลยกลับมารักษาตัวอีกรอบนี้กะว่าจะ รักษาตัวยาวสัก3 เดือน4 เดือนนั่นแหละนะครับ ให้มันหายให้แผลมันหายไปเป็นปกติก่อนค่อยกลับไปกิน นะครับตอนนี้กินไม่ได้เลย แล้วลิ้นตอนนี้รับรสเผ็ด ส้มตำใส่พริกแค่2 เม็ด 3 เม็ดนี่ก็เผ็ดแล้วเมื่อก่อนซื้อพริกมา10 บาท ใส่มันทั้งถุงอะนะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับนะเลยทำให้น้ำหนักผมมันลดนะเพราะว่า ผมกิน ข้าวไม่ค่อยได้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับกินหิวอยู่แต่กินไม่ได้มันปวดท้องนะครับ แล้วก็พวกของมันของทอดนะครับกระเพาะมันย่อยยากนะครับมันทำงานหนัก ก็เลยทำให้ผม ซอฟๆน้ำหนักเลยลดลงเป็น <laughs> ตอนนี้เหลือ66 67 กิโลนะครับก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ75นะครับ73ถึง75 กิโลนะครับ พอเป็นกระเพาะมา อาการกำเริบน้ำหนักก็เลยลดแต่ก็รู้สึกกระปี้กระเป๋าดีนะเพราะเมื่อก่อนช่วง ทำงานโรงงานอยู่เนี่ย ช่วงที่น้ำหนักประมาณเนี้ย65 67เนี่ย65 66 67เนี่ยมันกระปี้กระเป๋าดีนะครับทำอะไรก็คล่องตัว ไอ้ พอน้ำหนักมันขึ้นมาแล้วมันรู้สึกอึดอัดแล้วก็ เหมือนเลือดมันจะไหลเวียนไม่สะดวกอะเนาะผมก็หาวิธีการรักษาตัวเองดูแลตัวเองแล้วนะครับรู้สึกได้ว่าเวลาเราน้ำหนักมันผมเป็นคนตัวเล็ก เป็นคนผอมนะครับ รู้จักแท่งตัวเถิดเทิงไหม <laughs> ประมาณนั้นแหละถ้าจะอ้วนมันออกจากพ่อพุงอะนะครับออกจากพ่อพุง ส่วนอื่นแขนเขินเนี่ยผมก็แขนคนแขนเล็กนะครับแขนเล็กนิดเดียวเอง มันมาออกพุงนะครับตอนนี้พุงก็เริ่มจะยุบไปแล้วก็เลยคิดว่า จะรักษาตัวเองสัก4 เดือน 5 เดือนให้ร่างกายมันปกติ แล้วค่อยกลับไป อาจจะไม่ทานเผ็ดเหมือนเดิมรสจัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าท้องไส้มันทำงานปกติแล้วแหละ นะท้องไส้ทำงานปกติแล้ว ขับถ่ายปกตินะครับ ส่วนหนึ่งก็ น่าจะเราอายุมากด้วยเนาะผมก็41แล้วเนาะ ก็สำหรับท่านที่อายุเยอะกว่าผมก็คิดว่ายังไม่เยอะ <laughs> แต่สำหรับผม โดยปกติเนาะคนอายุ41เนี่ย นะมันก็ร่างกายก็ใช้ร่างกายมาเยอะพอสมควรเนาะครึ่งชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้น ลำไส้หรือส่วนอื่นๆของร่างกายนะมันก็มีสึกหรอกันไปบ้างนะครับเวลามันจะฟื้นตัวมันก็ฟื้นตัวยากกว่าเด็กๆเนาะก็เลยทำให้ต้องเสียเวลาในการรักษาตัวนานนะครับ เมื่อก่อนเนาะแล้วก็เคยเป็นนะผม ทำงานโรงงานกินข้าวไม่เป็นเวลาเข้ากะออกกะพวกเนี้ย ก็เป็นประจำนะครับกินยาแล้วก็หายแล้วก็ กลับมาเป็นใหม่นะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะเราอยู่ในช่วงที่หนุ่มแน่นเนาะ ร่างกายมันฟื้นฟูได้ไวนะครับแล้วก็ พออายุ40เนี่ย ตั้งแต่38มาแล้วผมรู้สึกว่าร่างกายผมมันเริ่มอ่อนล้าเริ่ม ไม่เหมือนหนุ่มๆ <laughs> นะ ก็เลย ต้องกลับมาห่วงสุขภาพนะครับ ก็ท่านใด ที่ยังใช้ร่างกายโดยที่ไม่ได้ถนอมเนาะ ผมก็เห็นไอ้พวก หลายๆคนที่เขากินโชว์เนาะกินโชว์เขาคงจะมีวิธีรักษาตัวเองนั่นแหละนะครับกินพวก น้ำพริกน้ำจิ้ม ตำอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็กินแบบนั้นนะผมกินแบบนั้นแหละ <laughs> นะผมกินแบบนั้นเลย ตอนนี้ไม่ได้กินนานแล้วล่ะก็ชิมกับลูกๆกับลูกกับเมียชิมบ้างแต่ว่า มัน กินมากไม่ได้กินแล้วเผ็ดทั่วกระพุ้งแก้มเลยนะไม่ได้รับรสเผ็ดมาประมาณเดือนกว่าแล้ว ไม่ใช่เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วมั้งนะครับ เขาคงจะมีวิธีรักษา ร่างกายเขานะเพราะว่า ดูทีไรก็กินเผ็ดกันตลอดเวลาเลย <laughs> จะกินโชว์อะไรก็กินแต่ของเผ็ดโชว์นะครับ ผมก็อยากกินแบบนั้นนะก็อยากกลับไปกินอีกนะครับเดี๋ยวขอรักษาตัวอีกทีหนึ่งแล้วหาวิธีการ กินเผ็ดแบบนี้นะครับหลังจากกินแล้วจะทานอะไรดี ถึงจะให้ลำไส้เราเป็นปกตินะครับ ผมก็อยากกินแซ่บๆอะเนาะเพราะว่าถ้ากินไม่แซ่บ มันเหมือนทำอะไรไม่เสร็จอะ <laughs> นะครับก็ขอบคุณนะครับที่หลายๆท่านทักทายเข้ามาเป็นห่วงเพราะผมผอมจริงๆลดไป8 โล slender เลยอะ <laughs> ไม่มีพุงนะครับไม่มีพุงเลยตอนนี้พุงหายไม่ใช่ไม่หายหายไปหมดนะ ก็ยังเหลืออยู่บ้าง <laughs> ครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้ คือจริงๆแล้วผมว่าจะทำคลิปเล่าให้ฟังเล่าประสบการณ์การเป็นโรคกระเพาะให้ฟัง ผมว่าคนไทยส่วนใหญ่ 80% ขึ้นนะเป็นโรคกระเพาะกันนะครับแต่ไม่ได้รู้สึกรู้สาไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนเพราะว่าเป็นแล้วก็หายซื้อยาเคลือบกระเพาะซื้อยาทานแล้วก็หายไปหาหมอแล้วก็หาย แล้วก็กลับมาใช้พฤติกรรม แบบเดิมกินแบบเดิม แล้วก็ไปหาหมอแล้วก็หายอะไรประมาณนี้แต่พออายุถึงช่วงหนึ่งนะครับนะ มันจะเป็นแบบผมเนี่ย เป็นหนักเลยนะครับนะถึงกับลำไส้ทะลุเลยนะกินข้าวไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ ให้ห่วงสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะนะครับถูกต้องเลย หาเงินมาได้เท่าไหร่นะครับ แต่เวลาไปหาหมอยาก็โคตรแพง <laughs> พอซื้อได้แต่มันก็แพงเนาะ <laughs> แทนที่จะได้เอาเงินซื้อยาไปซื้อ กับข้าวซื้อ ส้มตำซื้อลาบซื้อก้อยมากินต้องไปซื้อยาแล้ว ลาบก้อยก็กินไม่ได้ด้วย <laughs> ก็กินอยู่นะผมจะกินแต่เนื้อซอยจุอยู่นะซอยจุน้ำปลาจิ้มน้ำปลาจิ้มเกลือไป อาหารที่มันย่อยยากๆก็จะเป็นพวกเนื้อเนาะหมอแนะนำให้กินเนื้อปลานะครับให้ทานเนื้อปลา ของมันของทอดเนี่ย อาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำมันเยอะๆนะครับกระเพาะมันจะย่อยยาก เขาแนะนำให้เลี่ยงนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เอาที่มันน้อยๆนะครับ ก็ วิธีการหาข้อมูลก็เยอะแยะครับใน Google เขามีวิธีการแนะนำเราเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับเป็นห่วงสุขภาพทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ